อ๋อไม่เป็นไร ได้มาวัดโตนดก็เป็นบุญแล้วนะ ร้านอาหารรสอร่อย ร้านอาหารจ่าชัยได้อุปถัมภ์ ปีนี้มีคนมาทำบุญออกพรรษา 400,000 คนด้วยกันนะ มีเจ้าละแสนมีพ่อใหญ่จุนฤทธิชัย100,000แม่พุย อบต.วิรัตอีก100,000แล้วก็ผู้พันกฐินอีก100,000คุณณรงค์มีฐานะอีก100,000มาเลี้ยง3 วันเลยนะ ร้านอาหารจ่าชัยรสอร่อย จ่าชัย2นะก็มาทำบุญอีก100,000เป็นเจ้าภาพด้วย แสนนี่หมายความว่าคนนะคนมาเป็นแสน มาเรือลำเดียวนะ แล้วก็พาญาติโยมมาด้วย ปีนี้เป็นปีที่มีอุปสรรคแต่เราก็จะสู้กันเราไม่ท้อถอย เราไม่กลัวโดยเฉพาะอาตมานี่ไม่กลัวนะเพราะว่าอยู่มหาชัยนี่อยู่กับทะเลอยู่แล้ว เป็นห่วงก็คือเป็นห่วงเด็กๆวันที่5ตอนบ่ายๆหน่อย มีโยมมาจองอาคารเรียนนี่แหละนะ เราก็เอาไม่เป็นไรเพราะประกาศไปแล้วใครไม่มีบ้านอยู่ให้มาอยู่ที่นี่
เร็วหน่อยที่ลุงเตี่ย
ใครไม่มีบ้านอยู่ให้มาอยู่ที่นี่ปรากฏว่าตกบ่าย วันที่6เช้า มีโยมมาจอง ศาลานี่ไปหมดเลยนะประมาณ100 กว่าคนด้วยกันก็เลยไปเปิดอาคารสังฆปุญญานุภาพ ที่อาคารหลังยาวนี้ให้อยู่ด้านล่างกะว่าด้านบนพระเณรจะอยู่กัน ปรากฏว่า ด้านล่างน้ำขึ้น โยมได้อพยพขึ้นไปอยู่ชั้นบนนะ พระเณรต้องไปอยู่ในศาลาแดงแล้วก็ช่วยกันบล็อกขอบคุณอนุโมทนาช่างและแม่ครัวบล็อกศาลาแดงไว้เรียบร้อยอยู่กันได้ ให้โยมไปอยู่ที่ศาลาริมน้ำปรากฏว่าน้ำไล่ออกมาก็เปิดฐานะมีศาลามีฐานะ1มีฐานะ2ให้อยู่กันประมาณ60 กว่าท่าน ที่นี่80 กว่านะศาลา อาคารธรรมปุญญานุภาพนี่80 กว่าชีวิตนะ แล้วก็สังฆปุญญานุภาพในร่วม40ร่วม200ชีวิต ไม่นับหมูหมากาไก่แต่ทานอีกนะอีกหลายสิบชีวิตนะเป็นเพื่อนผู้ทุกข์ผู้ยากกัน นะ มาถึง ก็ดีสามัคคีกันดีเพราะต่างคนต่างพักที่นาคาที่อยู่ด้วยกันนะ มาอยู่ที่นี่ วัดก็ดูแล เรื่องอาหารการกิน เจ้าแรกเลยบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ เอาข้าวสารมาให้ รอบแรก500ถุงอีก300แล้วก็น้ำอีก1แพ็ค ก็ขออนุโมทนาแล้วก็ให้ข้าว วันละ150กล่องตั้งแต่วันที่11เป็นต้นมาเดี๋ยวก็เอามาให้แล้ว สิงห์อาสาบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ โดยลูกศิษย์คุณนางสนรักษ์โอสริยวงศ์ คบหาสมาคมกันมาตั้งแต่ปี 2517 เวลานี้ก็30กว่าปีแล้วนะ33 ปี นะ คบหากันมาท่านก็อยู่บริษัทบุญรอด คุณรังสฤษดิ์รัตสิตานนท์ผู้จัดการฝ่ายภาคเหนือ ก็ให้ลูกน้องเข้ามาช่วยดูแลพร้อมทั้งภาวนาไว้ด้วยความเป็นห่วงบอกจะให้ช่วยเหลืออะไรก็ให้ช่วยบอกมา คณะสงฆ์วัชรสงครามทุกคณะ นำของที่เป็นสังฆทานมาบริจาค โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณศรีพัทยบดีซึ่งเป็นศิษย์เก่าของวัดโตนดหนึ่ง เวลานี้เป็นพระราชาคณะเป็นประเรียนธรรม9ประโยค ท่านก็นำของมาให้เมื่อวันที่9วันที่9ตุลา นำของมาให้1คันรถ EMC ข้าวสารอาหารแห้ง ก็นำไปจำหน่ายจ่ายแจกตามวัดต่างๆหลายวัดทั้งในเขตอำเภออุทัยด้วยแล้วก็ในเขตของบางปะหันนครหลวง ส่วนหนึ่งก็ให้อบต.ไปแจกกัน คณะสงฆ์วัดป้อมวิเชียรโชติการามวัดเจษฎารามเมื่อวานนี้ก็นำ เอาข้าวสารอาหารแห้งมา3คันรถ10 ล้อด้วยกันรวมทั้งหมดนะ ดังนั้นก็โยมอยู่ที่นี่ค่อนข้างจะแฮปปี้มีความสุขเพราะนั้นไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะ เป็นห่วงอย่างเดียว คือหนึ่งคนผู้สูงอายุ และก็สองเด็กๆท่านที่นำเด็กๆเล็กๆมากรุณาดูแลให้เรียบร้อยด้วย เวลานี้พื้นถนนกับพื้นสระหน้าโบสถ์เป็นพื้นเดียวกันถ้าไม่ไปตรงนั้นได้จะดีที่สุด นะตรงไหนไม่รู้ว่าเป็นน้ำตรงไหนไม่รู้ว่าเป็นแผ่นดินเดี๋ยวจะพลัดตกลงสระ และเวลานี้บอกเด็กๆไว้ทุกคนนะอย่าออกไป นอกบริเวณนี้โดยเด็ดขาดเพราะว่าตะเข้ มาป้วนเปี้ยนอยู่ที่วัดนี้ประมาณ1 เดือนแล้วนะไม่ไปไหนเพราะอาหารบริบูรณ์นะ อาหารบริบูรณ์บอกเด็กๆไว้ด้วยนะตะเข้มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ อยู่หลายเป็นเดือนแล้วนะเป็นเดือนแล้วตะเข้หลุดลงมาไม่ใช่ตะเข้แถวนี้หรอก ตะเข้มาได้ยินว่ามาจากนครหลวง ลาหลังนี้ขึ้นมาถึงกระไดขั้นสุดท้ายนะ กระไดขั้นสุดท้ายที่จะเข้ามานี่นะก็ขอ บอกกับโยมว่าปีนี้วัดโตนดได้สร้างบารมีเต็มที่ต้อนรับโยมหลายร้อยชีวิตด้วยกัน แล้วก็ดูแลอย่างมีความสุข ความสมควร แล้วก็ได้ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตยะภิปูชยามา สาธุโนปันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตติ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสาสเตนวัจตาจะปาสุวิหารโรจาติ ปาติสังกายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวสิตัสสะกาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาทา ปาติสังขายโยนิโส ปัจจยเพสัจจปริคารังปฏิเสวามิ อัพยาปัญชปรมตายาเตอิมินาปุญญกรรมเมยาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปคะเรโพธิคะเรตหิตหิตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิกโรเตตวิหารมันทะเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา อามาจเทสานิกมาจอิสรา สัพพานัภูตาสุขิตาภวันตุเต ชารามุชาเยปิจหันตสัมภวาสังเสนชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง อาตุจิรังสนังธัมโมธัมมทราจะปุคราสังโฆโหตุสมาโกวะอัฏฐายจาหิตายจา อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิสัมปาปุญญามาตัตุสัพพทา ก็ขอ แจ้งให้ทราบว่าปกติวันนี้จะต้อง ไปรับกฐินอีกวัดหนึ่ง แต่เผอิญ รถอีกวัดหนึ่งเข้าไม่ได้ก็เลยต้องเลื่อนไป วันนี้ก็ไม่รีบร้อนแล้วนะไม่ได้รีบร้อนแล้วปกติรับที่นี่เสร็จแล้วก็ ไปรักษาการแทนเจ้าวาดอีกวัดหนึ่ง เพราะว่าท่านป่วย ต้องวิ่งเข้าไปดูแลเมื่อ2 วันนี้เข้าไปปรากฏว่าเข้าไม่ได้ น้ำยังเยอะอยู่ เมื่อวันศุกร์นี้ ท่านเจ้าอาวาสก็เลยโทรศัพท์มาเลื่อน จริงๆจะทอดพร้อมกัน โทรศัพท์มาเลื่อน ไป รู้สึกจะวันที่10นะวันลอยกระทงวันนี้ก็เลยสบายๆไม่ได้รีบร้อนอะไร เดี๋ยวขอ เจ้าภาพมา เสร็จเรียบร้อยก็ ขออนุโมทนาด้วยญาติโยมที่มาทำบุญทอดกฐินวันนี้นะ ที่จริง วันนี้รอเจ้าภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ จะได้เจริญพระพุทธมนต์ ตั้งใจว่าจะสวดธรรมจักรกับมหาสมัยเพื่อเสริมชะตาให้เจ้าภาพทุกคณะด้วย ได้ หนึ่งองค์นะ หลวงปู่ทวด ทำอายุวัฒนมงคลท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องโหราศาสตร์แล้วก็ ในเรื่องของเนื้อพระ ยอดเยี่ยมนะ ยอดเยี่ยมนะ ตาถึงนะส่องพระนี่ดูเลยว่าเป็นพระรุ่นไหนรุ่นไหน โดยเฉพาะสมเด็จ วัดระฆังนะของดีท่านมีเยอะเลย วันนี้ท่านเผื่อแผ่มา หลวงปู่ทวดรุ่นแรกของวัดชนะสงครามนะของวัดชนะสงครามก็ขอกราบอนุโมทนาขอบพระคุณ ท่านเจ้าคุณในโอกาสนี้ด้วยขอจะได้นำ เครื่องกัปปิยภัณฑ์ มาถวายให้กับวัดโตนดหนึ่ง แต่ท่านเจ้าคุณ เมื่อก่อนนี้สูบบุหรี่จัด สมัยมาอยู่วัดชนะสงครามใหม่ๆตอนนี้เลิกแล้ว กาแฟเลิกหมดสมัยก่อนนี่ไปไหนก็ต้องมีกระติกกาแฟไปด้วยนะ มีกระติกน้ำร้อนนะมีกาแฟแล้วก็สูบบุหรี่ ตอนเรียนหนังสือประโยค 4จำได้นะเวลาอาจารย์พักปั๊บนะท่านจะ หลบมาหลัง ห้องนะมาขออนุญาต เสวยโอสถมวลหน่อยนะ ตอนนี้เลิกหมดแล้วนะเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะ อันนี้เป็นพระราชาคณะเป็นปริญญาธรรม9ประโยคนะ เป็นพระราชาคณะที่เป็นเพชรเม็ดเอกของวัดชนะสงครามเช่นเดียวกันนะ ท่านก็เคยมาสอนอยู่ที่นี่นะสมัยหนุ่มๆนะสมัยหนุ่มๆแต่ตอนนี้เป็นหนุ่มใหญ่หน่อย เคยมาสอนบาลีอยู่ที่นี่แล้วก็ เวลานี้บาลีก็หยุดมาเดือนนึงเต็มๆเลยนะ ก็กะว่าหลังกฐินนี้ก็จะเปิด บาลีอีกสักรอบหนึ่ง กันนิมนต์ครับให้เวลาสัก10 นาทีครับนิมนต์เข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ครับพัก10 นาทีครับเดี๋ยวรอญาติโยมก่อน รอโยมเดินทางไปแล้วไม่ได้รีบร้อนครับตอนนี้